ยินดีด้วยกับสาวไทยของเรานะครับล่าสุดก็สามารถเอาชนะฟิลิปปินส์สามเซตรวดนัดที่สองศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบสี่ วันนี้นะครับวันที่สามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีศึกวอลเลย์บอลซีวีลีกสนามแรกที่ประเทศเวียดนามเกิดขึ้นนะครับ เป็นการลงสนามนัดที่สองระหว่างไทยแชมป์เก่าสามสมัยเจอกับฟิลิปปินส์เมื่อวานนี้นะครับไทยเนี่ยเปิดสนามชนะอินโดนีเซียสามต่อศูนย์ส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยแพ้เวียดนามหนึ่งต่อสามโดยในเกมนี้นะครับทีมไทยยังขนทีมชุดใหญ่ลงสนามเป็นตัวจริงทั้งชัชชุออนโมกศรีพิมพิชยากกลำแล้วก็ทัดดาวนึกแจ้งนะครับเซตแรกนะครับทีมไทยเนี่ยเดินหน้าบุกใส่ตั้งแต่บอลเสิร์ฟสุดท้ายนำห่างถึงยี่สิบต่อแปดนะครับจากนั้นโค้ชยะก็ทยอยส่งผู้เล่นชุดสองลงสนามทั้งดลพรสินโพธนชาสุขสดณัฐทิชาใจแสนจนเอาชนะไปได้ยี่สิบห้าต่อสิบสองส่วนเซตที่สองนะครับเกมของสาวไทยยังคงเล่นได้อย่างดุดันและก็ดุเดือดมีการสนับสนุนหมุนเวียนผู้เล่นในช่วงท้ายส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยพยายามตั้งบอลรุกหัวเสาเข้าสู้นะครับแต่ก็ไล่ไม่ทันไทยก็สามารถเอาชนะไปได้อีก ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ขึ้นนำสองต่อศูนย์เซต จนมาถึงเซตที่สามนะครับไทยแลนด์ยังคงเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกๆ skill จนสุดท้ายได้โอกาสรัวคะแนนยาวๆโดยเฉพาะการเข้าทำของวิมลรัตน์ธนพันธ์กับกัตติกาแก้วพินนะครับจนรันมาได้ถึงสิบสี่ match point ก่อนที่กัตติกาจะตบปิดเซตไปที่ ยี่สิบห้าต่อสิบ สุดท้ายนะครับทำให้ไทยสามารถคว้าชัยสองเกมรวด โดยยังไม่เสียเซต โดยเกมแรกเนี่ยชนะอินโดนีเซียสามเซตรวดเก็บสามคะแนน นัดที่สองชนะฟิลิปปินส์สามเซตรวดเก็บเพิ่มอีกสามคะแนนรวมมีหกคะแนนนะครับและนัดสุดท้ายสนามแรกจะพบกับเวียดนามในวันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคมก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเวลาตามประเทศไทยก็ สิบเก้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ หรือว่าหนึ่งทุ่มตรงนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากแฟนกีฬาชาวไทยเนี่ยให้กำลังใจสาวไทยของเราด้วยกันละกันนะครับทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราก็ลองไปฟังความคิดเห็นของคนฟิลิปปินส์กันหน่อยดีกว่านะครับว่าหลังจากที่ทีมของพวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้กับสาวไทยของเราพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าไม่เป็นไรฟิลิปปินส์ยังไงพวกคุณก็คือความหวังของพวกเราและเรายังคงภูมิใจในตัวพวกคุณอยู่เหมือนเดิมคอมเมนต์แรกก็บอกว่าประเทศไทยพวกเธอนั้นแข็งแกร่งเกินไปฟิลิปปินส์นั้นพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่เราก็ยังไม่สามารถเอาชนะพวกเธอได้ในหลังจากนี้เราควรที่จะมีเวลาเตรียมตัวให้มากกว่านี้ความพ่ายแพ้ครั้งนี้มันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นและพวกเราควรจะต้องเรียนรู้ได้โปรดให้กำลังใจพวกเธอต่อไปและมั่นใจได้เลยว่าพวกเธอจะทำให้ชาวฟิลิปปินส์ทั้งประเทศนั้นภูมิใจในอนาคตคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เป็นไรมันเหมาะสมแล้วที่ทีมเวียดนามกับทีมไทยพวกเขาจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปพวกเธอเป็นสองทีมที่แข็งแกร่งมากๆและมีชื่อเสียงอยู่ในอันดับต้นๆของอาเซียนอยู่แล้วส่วนสำหรับนักตบสาวชาวฟิลิปปินส์พวกเธอทำได้ดีที่สุดแล้วทุกคนไม่ต้องเสียใจไปอย่าลืมนะว่าพวกเธอคือตัวแทนของพวกเราชาวฟิลิปปินส์ถึงเกมนี้จะพ่ายแพ้แต่เรายังคงสนับสนุนพวกเธอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เข้าใจเลยเราพ่ายแพ้กับนักกีฬาของไทย พวกเขาเป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็ยังอายุน้อยอยู่ด้วย แต่ในเกมนี้ก็ได้เห็นถึงมาตรฐานที่สูงของพวกเธอ ยังไงซะวันนี้มันไม่ใช่วันของเราแต่อนาคตขอให้พวกเธอนั้นโชคดี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เป็นไรทุกๆเกมการกีฬามันก็ต้องมีผู้แพ้และผู้ชนะ ก็ต้องขอยินดีกับสาวไทยด้วย ส่วนฟิลิปปินส์ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยว่ากันใหม่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เป็นไรแพ้ประเทศไทย มันก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลก พวกเขาเข้มแข็งและแข็งแกร่งจริงๆ เราควรฝึกซ้อมเพิ่มเติม และอย่าท้อแท้ เรายังคงภูมิใจในตัวของพวกคุณนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคู่ชิงเป็นระหว่างเวียดนามกับประเทศไทย มันเป็นอะไรที่เหมาะสมมากๆ เพราะทั้งสองก็เป็นตัวเต็งของรายการนี้อยู่แล้ว ส่วนเกมต่อไปฟิลิปปินส์เราต้องเจอกับอินโดนีเซีย ถึงแม้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยากมากๆ เพราะเราไม่ได้เอาชนะพวกเขามานานมากๆ แต่ยังไงซะก็ขอให้ทุกคนนั้นสู้จนเต็มกำลัง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทางเดียวที่จะเอาชนะประเทศไทยได้คือต้องรอให้พวกเธอนั้นอายุมากขึ้นไปกว่านี้ เพราะวัดกันตัวต่อตัวผู้เล่นของประเทศไทยกับผู้เล่นทางฝั่งฟิลิปปินส์นั้นแตกต่างกันมาก พวกเธอถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรอง ฟิลิปปินส์ไม่มีทางเลยที่จะเอาชนะพวกเธอได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารีบๆลืมความพ่ายแพ้ในวันนี้ซะ เพราะยังไงพรุ่งนี้เราก็ต้องมีเกมสำคัญที่จะต้องพบกับอินโดนีเซียอยู่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผู้เล่นของประเทศไทยพวกเธอมีประสบการณ์ในระดับนานาชาติ แตกต่างจากฟิลิปปินส์เหล่านั้นไม่มีประสบการณ์ในระดับนี้เลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยนั้นพวกเธอแข็งแกร่งทุกเหลี่ยมมุมจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟหรือการบล็อก เราไม่สามารถทำอะไรพวกเธอได้เลย พวกเธอถือว่าเป็นทีมที่มีมาตรฐานสูงมากๆ แต่ก็เสียดายเหมือนกันนะที่ไม่ได้เห็นพวกเธอลงเล่นในรายการโอลิมปิก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโอเคแพ้น่ะเข้าใจอยู่แต่ทำไมคะแนนมันถึงได้ห่างกันขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเล่นได้แค่นี้อย่าหวังเลยว่าจะเอาชนะทีมมาตรฐานสูงอย่างประเทศไทยได้ ขนาดเซตสามพวกเธอยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นตั้งหลายครั้ง แต่ด้วยมาตรฐานผู้เล่นที่ต่างกัน ถึงพวกเธอจะมีข้อผิดพลาดแต่พวกเธอก็ยังสามารถแก้สถานการณ์และเอาชนะไปได้อยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เป็นไรนี่ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับนักกีฬาของฟิลิปปินส์เราต้องยอมรับว่านักกีฬาของประเทศไทยพวกเธอถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีประสบการณ์สูงมากๆ ส่วนสำหรับเราเพิ่งอยู่ในช่วงเริ่มต้น และนี่ก็เพิ่งครั้งแรกที่เราพบกับประเทศไทย จะให้พวกเราเป็นฝ่ายชนะมันก็เป็นเรื่องที่แปลก การพ่ายแพ้ครั้งนี้มันถือเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับนักกีฬาของเรา ยังไงซะขอให้ทุกคนนั้นสู้ต่อไปและถึงพ่ายแพ้ แต่ก็ขอแสดงความยินดี เพราะพวกเธอสามารถผ่านประสบการณ์ชั้นยอดที่ในอนาคตสามารถจะพัฒนาและเรียนรู้ต่อไปในอนาคตได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้โหแตกต่างกันอย่างมาก นักกีฬาของไทยดูเหมือนจะเล่นกับนักกีฬาในระดับประถม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้พระเจ้า ฉันรู้สึกอายมากๆ โดยเฉพาะการปรับเปลี่ยนผู้เล่นของโค้ชมันไม่ส่งผลดีกับทีมเลยและมันทำให้ทีมเนี่ยแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด อนาคตถ้าหากทีมยังคงมีโค้ชคนนี้ ฉันแนะนำว่าอย่าไปแข่งกับเขาเลย อายพวกเขาเปล่าๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่แหละคือมาตรฐานจริงๆ เกมเมื่อคืนที่พวกเราสามารถเอาชนะเวียดนามมาได้หนึ่งเซต นั่นถือว่าโชคดีมากๆ แต่วันนี้เราเจอกับของจริง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อว่าประเทศไทยสามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ได้แบบสบายๆขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแค่เห็นสองเซตก็อยากจะปิดทีวีแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำได้แค่นี้แหละวอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์น่ะ มันหยุดพัฒนามาหลายปีแล้ว เพราะนักกีฬาของเรานั้นไม่มีใครเลยที่จะมีโอกาสไปเล่นในลีกต่างประเทศ เนื่องจากลีกของเรามันมาตรฐานต่ำมาก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่มีทางเลย ถ้าหากเรายังคงใช้โค้ชคนนี้เราจะไม่มีทางเอาชนะทีมในระดับประเทศไทยและเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราอยู่ห่างชั้นกับระดับของพวกเขาจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอโทษนะ โค้ชที่คุมทีมฟิลิปปินส์เขาคือโค้ชจริงๆ หรือว่าเป็นโค้ชฝึกสอนกันแน่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทีมไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ได้แบบง่ายๆ ขนาดผมดูถ่ายทอดสดเนี่ยยังไม่เห็นเหงื่อของพวกเธอหยดลงมาแม้แต่หยดเดียวอ่าก็คอมเมนต์ของคนฟิลิปปินส์ไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ คอมเมนต์ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ส่วนแรกก็ยังคงออกมาสนับสนุนนักกีฬาของพวกเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันนะครับ ฟิลิปปินส์ก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของเกมการกีฬาแข่งขันวอลเลย์บอลนี้นะครับ เรียกได้ว่าเพิ่งจะตั้งไข่นะ ยังไงการแพ้ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็เอาไว้พัฒนาตัวเองในอนาคตก็แล้วกันนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ก็น่าจะเป็นพวกเกรียนคีย์บอร์ดของชาวฟิลิปปินส์เขานะครับ อันนี้คือออกมาสวดยับเลยนะ ซึ่งคนที่โดนสวดมากที่สุดก็คงเป็นทางด้านโค้ชของพวกเขานะครับ จริงๆมีคอมเมนต์แบบสาดเสียเทเสียเยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับ แต่ว่านะรู้สึกว่าคอมเมนต์ที่มันเป็นออกแนวสวดๆเนี่ยนะก็ไม่อยากจะอ่านอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมันจะผิดกฎชุมชนได้นะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วทุกๆคนล่ะ มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปคลิปนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบกันด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าแล้วกันนะครับ ขอฝากไว้อีกสักหนึ่งรอบ พรุ่งนี้นะครับ จะมีการแข่งขันขึ้น ระหว่างทีมสาวไทยจะพบกับเวียดนามนะครับ น่าจะเป็นเกมที่สนุกสุดมันอย่างแน่นอนเลยนะครับ จะทำการแข่งขันในวันที่ สี่ สิงหาคม ในเวลา หนึ่งทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ ส่วนส่วนช่องทางการดูแบบสดๆเนี่ย ถ้าน่าจะไม่ผิดก็น่าจะมีช่องวันแล้วก็ช่อง จี เอ็ม เอ็ม นะครับ ยังไงก็ฝากเชียร์พวกเธอด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะอ่ะแล้วสุดท้ายในคลิปนี้ก็หมดเวลาของน้าหัวงอกแล้วนะครับ ขออนุญาตลากันเลยกันละกัน สวัสดีและสวีดัสครับ